วันนี้นะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านพยัญชนะแบบสั้นกันนะคะ ในการที่จะอ่านคำในภาษาไทยนะคะ ทุกคำเลยในภาษาไทยนะคะ จะต้องรู้จักการอ่านพยัญชนะแบบสั้นก่อนนะคะ ซึ่งอักษรในกลุ่มพยัญชนะมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ และในอักษร สี่สิบสี่ ตัวนั้นนะคะ จะมีการอ้าปาก งับปาก และกระดกลิ้นของภาษาไทยเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะไม่มีในภาษาอื่นนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พูดและฟังภาษาไทยได้นะคะ คุณจะเรียนรู้การอ่านพยัญชนะแบบสั้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ มาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ วันนี้ครูจะยกตัวอย่างการอ่านพยัญชนะแบบสั้น โดยใช้อักษร สิบ ตัวแรกของภาษาไทยนะคะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ต่อไปนะคะ เราจะมาอ่านแบบที่ไม่ต้องดูนะคะว่าเป็นกอไก่ขอไข่อะไรอย่างนี้นะคะ เราจะอ่านแบบสั้นไปเลยนะคะ ง่ายๆก็คือ กอ ขอ ขอ คอ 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 งอ จอ ฉอ ชอ อยากได้รับความรู้ดีๆ เกี่ยวกับภาษาไทยง่ายๆแบบนี้ทุกวัน กดติดตามเพจไว้นะคะ
วันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยมานานนะคะ หลายปี แต่คุณไม่สามารถอ่านหนังสือได้นะคะ ไม่รู้จักตัวอักษรภาษาไทยนะคะ ทั้งๆที่คุณพูดไทยได้และฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะคะ วันนี้ Kru.Tasnee นะคะ มีคอร์สออนไลน์นะคะ การสอนหนังสือและตัวอักษรภาษาไทยมาสอนคุณนะคะ โดยคอร์สนี้นะคะจะเรียนกันผ่าน Facebook กลุ่มนะคะ โดยที่จะมีขั้นตอนการสอนการเรียนเหมือนกับเรียนในโรงเรียนนะคะ คอร์สนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะคะที่เลยวัยในการเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะสามารถเรียนภาษาไทยได้จากไหนนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจคอร์สออนไลน์สอนภาษาไทยของ Kru.Tasnee นะคะ สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วพบกันในคอร์สนะคะ